พุทธะได้เตือนเราไว้ว่าไม่ควรประมาทในชีวิต ก็คืออะไร ก็คือ วันคืนล่วงไปเนี่ยที่ท่านถามว่าวันคืนล่วงไปเนี่ยบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่เรามัวแต่ใช้ชีวิตในประจำวันทุกวันเพื่ออะไรเพื่อทำมาหากินเพื่อไล่ล่าหาเงินอย่างเดียวซะจนลืมใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตรงนี้แหละเพื่อนๆเป็นสิ่งที่เราควรจะหันกลับมาดูชีวิตตัวเองว่า อย่างน้อยเนี่ย วันคืนล่วงไปเนี่ย ถ้าชีวิตเรามีความสุขเนี่ย มันก็ยังโอเคนะมันก็ยังมีจุดประสงค์ตรงกับจุดประสงค์ในชีวิตของการที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ย เพื่อใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับตนเองและผู้อื่นที่พุทธะท่านบอกว่าทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมทั้งตนเองและผู้อื่นเนี่ยก็คืออะไรก็คือ ตัวเราเองเนี่ยเราต้องมีความสุขอย่างน้อยต้องมีความสุขแล้วก็ถึงพร้อมก็คืออะไรถึงพร้อมในความที่เป็นมีหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ก็คืออะไรก็คือเราสามารถที่จะพัฒนาตนเราเนี่ยตัวเราเนี่ยให้เป็นอริยะได้การเป็นอริยะก็คืออะไรก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะ หลุดพ้นจากระบบของกรรมได้ในที่สุดซึ่งตรงนี้เป็นจุดสูงสุด ของการที่พุทธะเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วมาสอนมีหลักคำสอนก็คือสอนให้เราเนี่ยพัฒนาตนเป็นอริยะก็คือเดินตามอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ทีนี้แล้วตอนนี้เราได้ทำประโยชน์อะไรเหล่านี้บ้างหรือยัง